สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 21 มื้อนี้นะครับ สดชื่นครับ ลมออกไปค่อนข้างจะเย็นนะครับ อุณหภูมิลดนะครับ มื้อนี้อุณหภูมิลด ฟ้าครึ้มนะครับ อาจจะมีฝนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานทางกรุงเทพฯ และปริมณฑลโดนฝนนะครับ ทั้งวัน เขตอุตสาหกรรมชลบุรีหลายพื้นที่นะครับ น้ำท่วม เห็นในเฟซในข่าวนะครับ ภาคกรุงเทพฯ ก็ตก รถติดว่าซั่น หนาวนะครับ เมื่อคืนก็ลมเบิดคืนครับพี่น้อง ลมแบบพัดตึงตังตึงตังเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่มีฝนนะครับอยู่นี่ ครับ บรรยากาศเงียบๆ ครับพี่น้อง นี่ เงียบครับ <laughs> เงียบเลยแหละครับ เนี่ย บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เพิ่นไปทัวร์โซนอีสานเหนือนะครับ สำหรับมื้อคืนนะครับ ผู้ใดได้เบิ่งชมการแสดงไลฟ์สดนะครับ อยู่ผ่านช่องไลฟ์สด หรือว่าผ่านคลิป YouTube ของช่องหลักนะครับ แล้วก็คลิปเรียวของบอสโจนะครับ ที่หลุดออกมา ปล่อยออกมานะครับ แล้วก็ทาง FC แฟนคลับหลายๆ คนนะครับ ได้ตัดต่อมาลงโลกโซเชียลกับโชว์ใหม่สตอรี่อุ๋งอิ๋งพ่อโจนะครับ อุ๋งอิ๋งสตอรี่นะครับ เพิ่นไปซ้อมกันตอนใด <laughs> โชว์ใหม่เพิ่น เพิ่นซ้อมกันช่วงเช็คซาวด์แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งผลงานการแสดงเนาะครับเนาะ หนึ่งโชว์ที่น่าติดตาม เห็นว่าโชว์นี้สิโชว์อยู่ประมาณ 3 มื้อนะครับพี่น้อง สตอรี่เรื่องราว 3 มื้อก็จบเรื่องนะครับ แล้วก็อาจจะมีโชว์แบบนี้มาเรื่อยๆ นะครับ เป็นการพัฒนาวงการหมอลำนะครับ ให้มีความหลากหลายนะครับ ให้มีสีสัน มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับการแสดงนะครับ บ่ซ้ำซากจำเจ บางช่วงเวลาเฮาก็อนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานพื้นบ้านเฮาไว้คือเก่า บางช่วงเวลาเฮาก็เติมเต็มความสนุกสนานเข้าไป เสริมเรื่องราวต่างๆ เข้าไปให้มันน่าติดตาม ให้มันน่าดู ให้คนที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่ง บ่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวที หรือว่าในกลุ่มปิด ได้เห็นความหลากหลาย ได้เห็นความแตกต่าง บ่แม่นว่าเข้าไปมื้อใดกะ โอ้ย วงนี้ก็แสดงแบบนี้ วงนั้นก็แสดงแบบนั้น มันก็สิเฮ็ดให้วงการหมอลำอยู่กับหม่องนะครับพี่น้อง แบบบ่ไปเบิ่งก็ฮู้อยู่ดอกว่าเพิ่นต้องเล่นแบบนี้ ประมาณนั้นนะ แต่ว่าทุกมื้อนี้คือการพัฒนาของวงการหมอลำเนาะครับเนาะ แต่ละวงเพิ่นก็มีการพัฒนา บ่ว่าจะมีการเพิ่มฉากด้านหลัง เพิ่มไฟ การเล่นไฟ เรื่องดนตรี เรื่องชุด การแต่งกายต่างๆ นะครับ บทกลอนลำ การแสดง การโชว์จั่งซี้นะครับ มีพัฒนา การพัฒนาทุกปีนะครับ บางวงก็พัฒนาแก้ไขปรับปรุงไปทุกมื้อ ทุกสัปดาห์นะครับ เฮ็ดให้ท่านผู้ชมที่ได้รับชม บ่ว่าสิซื้อบัตรเข้าไปเบิ่ง กลับออกมาด้วยความประทับใจนะครับ จองตั๋วซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้าไปชม ก็บ่เสียค่าแฮงที่อดหลับอดนอนเบิ่ง ประมาณนั้นนะครับ หมอลำก็คอยพัฒนานะครับ ปรับปรุง ส่วนผู้ชมก็คอยสนับสนุนและให้กำลังใจนะครับ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะ เวลาเฮาเครียดๆ เวลาเฮาต้องการผ่อนคลาย เข้ายูทูบเบิ่งหมอลำ มาเล่นใกล้ๆ บ้าน นั่งรถไปนั่งเบิ่งหมอลำ ก็เพิ่มชาร์จพลังนะครับ มันเป็นการชาร์จพลังนะครับ พลังกายพลังใจนะครับ ในการต่อสู้ในแต่ละมื้อแต่ละเว็น จักเฮาสิพ้ออิหยังแหน่ เรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต บางคนก็มีแต่เรื่องดีๆ บางคนก็มีแต่เรื่องแย่ๆ บ่ว่าสิมาเจออิหยัง เรื่องราวอิหยังเข้ามา ก็ขอให้มีพลังกายพลังใจเด้อพี่น้อง สู้กันต่อไปครับ มันบ่ได้แย่เสมอไปนะครับ สำหรับชีวิต มื้อนี้แย่ มื้ออื่นก็อาจสิแย่กว่าเก่า มื้อนี้ดี มื้ออื่นก็อาจสิดีกว่าเก่านะครับ มื้ออื่นดี มื้อฮือก็อาจสิแย่ลง บ่แน่บ่นอนครับกับชีวิตเรื่องราวต่างๆ เนาะครับเนาะ ขอแค่มีสติและมีกำลังแรงใจในการสิสู้ไปในแต่ละมื้อนะครับ เห็นโชว์ในโลกโซเชียลแล้วกะต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่น่ารักสนุกสนานนะครับ เป็นโชว์ที่สร้างสีสันบนเวทีได้อีกโชว์หนึ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่ามีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ และมีความสุขกับการได้ดูนะครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่ง ผู้ใดยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มปิด ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บัตร 333 บาทนะครับ ถ้าแยกมื้อกะ 129 บาท แม่นบ่พี่น้อง ต่อ 1 วันนะครับ ทักไปครับ ทักไปสอบถามนะครับ เข้ากลุ่มปิดแล้วเราจะได้รับฟังเสียงที่มันเป็นเสียงมาสเตอร์นะครับ เสียงที่มันแบบฟังม่วนใส ใส่หูฟังแฮงแต่ปุ้ย ตุบตับตุบตับเลยพี่น้อง หรือบ่เข้ากลุ่มปิดไปเบิ่งด้านหน้าเวที ก็สิได้เสียงเดียวกันครับ ในกลุ่มปิดกับด้านหน้าเวทีเฮาสิได้เสียงเดียวกันนะครับ เป็นเสียงมาสเตอร์ที่ฟังแล้วมันตุบตุบตุบ ฟังแล้วใจเต้นตึบตึบไปนำนั่นนะครับ แต่ผู้ใดบ่ได้เข้ากลุ่มปิดมาเบิ่งในไอ้ช่องยูทูบแต่ละช่องที่เพิ่นใช้โทรศัพท์ถ่าย อันนั้นก็จะเป็นอีกเสียงอีกระดับหนึ่งนะครับ ของไผปรับเสียงได้ดีก็ฟังม่วนนะครับ ของไผปรับเสียงได้บ่ดีก็เบิ่งแต่ภาพประมาณนั้นนะครับ ก็สู้กันต่อไปครับ กับบรรยากาศรอบๆ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็ไปแสดงอยู่โซนอีสานเหนือ บ่ได้กลับมาบ้านนะครับ ก็เลยเงียบๆ แน่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณา ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้าน และทีมงานรถตู้แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ